พี่ภูทำอะไรครับ พี่ภูครับ
เก็บฟืนครับ
ทำอะไรนะครับ
ฟืนครับ
เก็บฟืนครับ เอาฟืนไปทำอะไรครับ โอ้ หนักมากไหมครับ แล้วใครจะยกไปให้หนูเนี่ย หนูใส่เยอะขนาดเนี้ย
ขอช่วยอีก
อ้าว คนออกทำไมอะลูก
ก็มันจะได้ เบาๆ
<laughs>
อ่ะ เบา
โอ้โห เก่งมากเลย แม่ว่ากระมังมันใหญ่ไปไหมลูก เก่งจังเลย เอาใส่ตั้งหกเจ็ดอัน แต่ว่ามันหนักก็เลยขนออกเหลือสองอันนะคะ โอ้ เก่งแท้ คุณน่ะ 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 โอ้ มีการ มีการยก มีการยก มีการยกลองดูว่าหนักไหม โอ้ย สองอัน โอ้ย โอ้ อันสุดท้ายแล้วนะครับ นี่แน่ <laughs> นี่แน่ โอ้โห คนเก็บฟืนครับ เยอะมากเลยครับ พี่ภูทำคนเดียวเลยเหรอ จริงหรือเปล่า
จริง
เหนื่อยมากไหมครับ
เหนื่อย
ไหนดูหน้าหน่อยครับ เหนื่อยมากไหมครับ โอ้โห เหงื่อแตกเลยอ่ะ เยอะมากเลย พี่ภูช่วยแม่เก่งมากๆเลย พี่ภูครับ